ช้าแววตานางช่างยั่วเยา อยากแนบชิดแอบอิงน้องเจ้า อยากเข้านอนแนบกายา หากตัวพี่นี้ มีนวาสนา คงได้ร่วมรถ ที่ร่มหญ้าทุกคืนราตรี อยากเป็นผู้ชายของเธอ จะรักแบบไหนใน ดวงฤทัยพี่พร้อมยอมพลีแต่นางผู้เดียว ดังสอนรักปักลงวางใจหาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงกันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักไม่แปรเสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับรักพี่นี้แม้เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้าไกลพี่จะเอาลงมาถวายหากเลือกพี่นี้ไว้เป็นคู่หมายจะไม่รักใคร แล้วชาตินี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม หากตัวพี่นี้ มีนวาสนา คงได้ร่วมรถ ที่ร่มหญ้าทุกคืนราตรี อยากเป็นผู้ชายของเธอจะรักแบบไหนใน ดวงฤทัยพี่พร้อมยอมพลีแต่นางผู้เดียว ดังสอนรักปากลงวางใจหาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงกันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักไม่แปลเสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับรักพี่นี้แม้เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้าไกลพี่จะเอาลง มาถวายหากเลือกพี่นี้ไว้เป็นคู่หมายจะไม่รักใครแล้วชาตินี้ ดังสอนรักปักลงวางใจหาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงกันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักไม่แปรเสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับประพีนี้แม่เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้าไกลพี่จะเอาลงมาถวายหากเลือกพี่นี้ไว้เป็นคู่หมายจะไม่รักใครแล้วชาตินี้ หากเลือกพี่นี้ไว้เป็นคู่หมาย จะไม่รักใคร แล้วชาตินี้ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะฮะโอ้โห และขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับด้านหน้าเวทีด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมลีโออธิปนะฮะทุกคนรู้จักกันไหมครับ ถ้ารู้จักขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห น่ารักมากนะครับ อะไรนะฮะ อะไรนะ ลีโอต้องใส่โซดาหรือเปล่าด้วยไหม ถ้างั้นไม่ซ่าโอ๊ยผมไม่ต้องใส่แล้วครับผมซ่าอยู่แล้วฮะ เอาเลยครับขอบคุณครับผม น่ารักมากครับวันนี้มาที่ชลบุรีนะครับชาวหนองอ้อใช่ไหมนะวันนี้ ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับอบอุ่นมากความอบอุ่นวันนี้ทุกคน enjoy กันมากๆนะครับผมขอบคุณมีป้ายไฟด้วยนะ โอ๊ยทำไมยืนอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าห่างไกลกันเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อ่ะมาฟังเพลงต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพลงชายสักบทเพลงแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยบอกล่วงหน้าสัก 5 ปี ว่าน้องไม่มีเมตตาปราณีพี่ แล้วสวัสดีครับ จะได้หยุดฟังเพ้อฝัน รักอันเริดแล้วคิดลืมนางแก้วประจำดวง ใจ ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5 วัน จะได้เลิกฝัน ถึงความรักอัน สดใส สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ จะเตรียมหัวใจไว้รับ กับความช้ำใจ วันสิ้นเยื่อใย ของคน หลอกลวง กลัวนัง วันนั้น วันที่สิ้นหวัง วันน้องชิงชังกลัวน้ำตาร่วง เห็นเพื่อนอกหักปวดร้าวกินเหล้าเมาไม้โดนลวงชอบช้ำตรมสวงคนใกล้ ตาย ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5 ปี ถ้าน้องไม่มีคู่ครองปองใจมัน หมาย จะได้ บอกใจให้รู้ก่อนหัวใจวายหนีความช้ำมา ก่อนวันวิวาห์ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหน่ารักกันมากๆเลย สวัสดีครับ โอ้ยอะไรนะฮะชอบมากเลยขอบคุณมากครับน่ารักมาก ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5 ปี ถ้าน้องไม่มี คู่ครองปองใจมัน หมาย จะได้ บอกใจให้รู้ก่อนหัวใจวาย หนีความช้ำมา ก่อนวันวิวาห์ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับน่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย น่ารักมาก สวัสดีครับ ว่าไงจ๊ะ อะไรนะฮะโอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี นะฮะ น่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้อะไรนะฮะ พบรักป่าน้ำโพ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา เรือไป ขายปลา เดินทางมาหลายร้อยกิโล โอเคนะครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมา สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ มาหาแม่ก่อนแม่คิดถึงโอ้โหสวัสดีครับ ถ่ายรูปก่อน <laughs> ครับสวัสดีครับ อ๋อคิดถึงไม่ได้เจอกันตั้งนานคุณแม่ไปอยู่ไหนมาครับไม่ได้เจอนาน อ๋อก็ไม่ได้ไป ไกลเกินใช่ไหมครับอันนี้อยู่ใกล้แล้วนะ โอเคครับ อ่ะฟังเพลงต่อไปเลยจ้ะ มาครับ สามเพลงจบไปแล้วนะครับผมยังไม่ได้ยืนร้องเลยนะฮะ <laughs> นะครับเหลือฝั่งนี้อีกนะครับอ่ะ เพลงต่อไปครับเดี๋ยวขยับจังหวะกันบ้างนะจ๊ะ สวัสดีครับทางนี้บ้างนะครับยังไงฮะ ถ่ายรูปให้หน่อย ได้ครับ เพลงต่อไปมาเลยจ้ะ มานะ ขอบคุณครับขอไฟครับคุณแม่ ได้ครับมา เพลงนี้ครับเพลงฮิตนะครับผมมาร้องได้ช่วยร้องนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ไม่รู้มันเป็นเวรกรรมหรือแม่ ทำไมชีวิตฉันต้องมาโดดเดี่ยว หันไปมองไม่มีใครเลี้ยวมีฉันคนเดียวที่ยังโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ จึงเข้าไปพบ หลวงตา และพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลยหลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกกับผมว่าหลวงตาต้องการฉัน คงมีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง หลายหนแล้วเพราะเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังซึ้งมาติงลิงตึงติงลิงจึงจึงตึง ขอเสียงชาวชลบุรีดังๆหน่อยได้ไหมครับ ได้นะได้ อะไรนะ จึงเข้าไปพบ หลวงตา และพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลยหลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกว่าผมว่าหลวงตาต้องการฉันพร้อมกัน ผมมีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริ ปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งมาติงลิงติงติงลิงเจ็บเจ็บเจ็บคงมีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งมาติงลิงติงติงลิงเจ็บเจ็บเจ็บ ขอบคุณครับ โอ้โห วันนี้นะครับเสร็จจากนี่ก่อนที่ผมจะมาก็มีรำวงแล้วไหนใครได้ขึ้นมารำกันบ้างหรือยังฮะตอนต้นขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อย อันนี้แก๊งนี้มีนะครับ ฝั่งนี้แหละครับมีหรือเปล่ามีเหมือนกันมีนะมีนะข้างหลังฝั่งนี้แหละครับโอ้มีเหมือนกันนะ ครับ จบจากผมไปยังมีอยู่ใช่ไหมมีนะครับมาสนุกกันต่อนะครับผมแต่ตอนนี้ครับสนุกกับผมก่อนนะครับน้องลีโอนะครับเพลงต่อไปมาจ้ะ รำวงบ้างนะครับผมจังหวะเพลงนี้ เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีพร้อมกันแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน มองไม่อิ่มในตาโสภามาดังจันทอง ไปไหนเห็นใครยืนจ้อง อาจเดินแทบตกท้องร่องมัวแต่มองแล้วของใครดวงพาเอ้ยชอลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไม่อายสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานพร้อมกันเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเฮ้ยแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวาน แต่วันนี้ สุดยอด งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างเงี้ยแล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตับมือต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบใบเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาด สวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่า เมื่อวาน งามจนกันมองเหมื อนทองมาหุ้มมาห่ออย่างเก่งแล้วต้องมีแฟนหล่อ เองละตักมือต่อหม้อคุณไม่พอนั่งร้องไห้เคยชอบไปเรียวรักเขาข้างเดียวมือเขาเดียวผ่านไปเอ้าสวยขาด บาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานพร้อมกันเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีทางนี้ว่าไงแต่วันนี้ สุดยอดเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีฝั่งนู้นล่ะแต่วันนี้ สุดยอดนะ ตบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีครับ โอ้โห วันนี้ด้านหลังก็น่ารักมากนะครับผมวันนี้นั่งอยู่ก็โยกย้ายตามไปด้วยนะครับผมสวัสดีทางด้านหลังอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อะไรนะฮะ ฮะ หล่อจังเลยโอ้คุณแม่ปากหวานนะครับระวังมดขึ้นนะคุณแม่นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูแต่ในโทรทัศน์ได้เจอตัวจริงแล้ว โทรทัศน์มาตอนไหนดูตอนนั้น ขอบคุณครับ ทำงานก็ต้องดูแล้วตอนนี้หนีงานมาดูผมหรือเปล่าเนี่ย ผมมาจากนครปฐมเลยโอ้โห ผมเป็นยังไงบ้างอะไหนลองเล่ามาสิ โอ้โห ตามตลอด พอเจอตัวจริงเอง ป้าไปไหนไม่ได้แล้วแก่แล้ว วันนี้ตามเดี๋ยวผมไปเอาเก้าอี้มาแป๊บนึงนะมานั่งคุยกับผมเนี่ย น่ารัก โอ้ยน่ารักมากขอบคุณมากครับนะ เห็นตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างครับตัวจริงเหมือนในทีวีหรือเปล่าครับ หล่อมากโอ้ยขอบคุณครับ อันนี้อะไรฮะ ขอบคุณครับมา ถ่ายรูปนะครับ1 2 3อ่านยังไงนะฮะอ่ะมา อัน1 2 3แชร์ขอบคุณครับอะไรนะได้ครับมา อ่ะเพลงต่อไปมาเลยครับช่วงนี้ยังสนุกกันต่อนะจ๊ะ ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวไปหานะฮะ อ่ะเพลงต่อไปมาเลยครับ ไม่ใช่ ได้ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ รอวันเธอว่างผ่านไปถูกใจกันไหมครับ ถ้าถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับผม โอ้โหขอบคุณครับน่ารักมากขอเสียงตอนไหนก็ให้ตลอดเลย อ้าวผมขอเสียงแม่ขอเพลง ขอเพลงใช่ไหมครับขอเพลงอะไรฮะ โอเคครับ รักเธอเท่าฟ้า ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่พะวง โอเคนะแม่นะขอบคุณครับขอบคุณมากนะ ที่ร้องสดให้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้เตรียมมาให้นะครับเลยร้องสดให้นะครับขอหน้าเวทีก็จัดให้นะครับอ่ะเพลงต่อไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะสนุกกันต่อเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับมาลัยนะฮะโอ้น่ารักมากคุณแม่ขึ้นไม่ไหวใช่ไหมอ่ะมาขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับโอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะ โอ้ขอบคุณครับน่ารักมาก ถ่ายรูปนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมากนะฮะ อ่ะเพลงต่อไปเลยจ้ะ ขอบคุณครับ โอเคนะฮะโอเคนะครับทุกคนนะ อ้าว <laughs> ยังไงฮะคุณแม่ ยังไงฮะนะครับสนุกกันไหมครับ สนุกนะ ขออีกใช่ไหม อยากได้อีกใช่ไหมฮะได้ครับผมจัดให้นะครับ อ่ะ อะไรนะ เอาวันหน้าเอาให้โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับอ่ะเพลงต่อไปมาเลยครับ ขอบคุณแม่จากเสียงตบมือนะครับผมขอบคุณครับ นะฮะ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะแป๊บนึงนะครับผม อะไรนะ ไปอยู่ไหนครับ เอ้า ยังไงครับคุณแม่ อะไรนะฮะ ทำครับ อ๋อทำช่อง TikTok ใช่ไหม ลีโอเองนะครับน้อง search เข้าไปเลยนะครับผมขอบคุณมากครับน้องนะฮะ สวัสดีครับอ่ะ เมื่อกี้ร้องท่อนเมื่อกี้ว่าลาก่อนครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่ายังยังยังอย่าเพิ่งไป ขอบคุณครับนะฮะอ่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้ครับเป็นเพลงซิงเกิลแรกของน้องลีโอเองนะครับผมใครที่เคยฟังนะครับก็ใครร้องได้ก็ช่วยร้องตามนะครับส่วนใครที่ไม่เคยฟังนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงนี้นะครับเข้าไปฟังกันได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับเพลงนี้ครับมาจาก เมื่อกี้ขอเพลงอะไรนะครับ อะไรนะฮะ อะไรนะครับ ตรงนี้เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่เลย <laughs> ก็เลยเห็นอาจจะเห็นผมดำนิดนึงนะครับ นะฮะ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณ พระอาจารย์นะครับผมเจ้าวาดนะครับ พระมหาสุทธิพงศ์นะครับผมพระสิทโธนะครับต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ได้มามอบความสุขมอบเสียงเพลงให้กับทุกท่านชาวชลบุรีนะครับหนองอ้อทุกคนนะครับวันนี้มีความสุขมากๆนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ขอเพลงอะไรไว้นะครับ ทำบุญร่วมชาติ จัดไปด้วย โอ้โห รุ่นนี้ผมต้องตามใจด้วยสิ อันนี้แสดงอันนี้ไม่น่าใช่ขอนะบังคับ <laughs> อ่ะ ครับผม ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจำต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเหล่านั้นไม่มี อ่ะถ้าอยากฟังเพลงเต็มนะครับเดี๋ยวมอบให้กับพี่ๆด้านหลังเลย <laughs> นะครับผมนะฮะไว้รอบหน้านะครับจัดให้นะครับเพลงนี้นะครับเพลงนี้ ทำบุญร่วมชาตินะครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวเราผมอยากจะขอถ่ายรูปกับทุกคนไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผมอ่ะ อะไรนะครับด้านหลังว่าไงฮะ อะไรนะ เขาบอกไม่เห็นหน้าเลย ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ให้ผมลงไปหาหรือเปล่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับถ่ายรูปกันก่อนนะฮะไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับเพลงนี้ วันนี้นะครับสนุกมากๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆนี่ไง เห็นหน้าผมหรือยังครับไม่เห็นอยู่ดี <laughs> นะครับอ่ะ เรามาถ่ายรูปกันก่อนนะครับมา ครับ นับผมพูด3 2 1พูด happy พร้อมกันนะจ๊ะ3 2 1ยังไงนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ3 2 1ขอบคุณครับน่ารักมากๆนะครับ พี่ชายทางนั้นว่ายังไงครับ ยืม100เอา200ไหมครับผมแถมให้ น่ารักมากนะครับวันนี้อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณเจ้าวาดขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณเวทีนะครับเอกชัยวาไรตี้วันนี้นะครับผมที่ได้ให้มาได้ร้องเพลงมอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหมดหน้าที่เพียงเท่านี้แล้วนะครับแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ สนุกกันต่อได้กับรำวงนะครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับพบกับผมในงานหน้านะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ